ถวายชัยพระภูมิศรีกษัตริย์ พระทรงฉัตรปกเกล้าชาวสยาม จักรีวงศ์ลือเรื่องเรืองพระนาม ทั่วเขตคามเทิดบุญญาพระบารมี น้ำพระทัยงดงามด้วยความรัก ไทยประจักษ์เปี่ยมสุขทุกถิ่นที่ ชาวประชาภูมิภักดิ์พระจักรี น้อมภักดีมั่นธำรงพระทรงชัย เฉลิมพระชนมพรรษามหากษัตริย์ เป็นร่มฉัตรให้สยามงามสดใส พระมหากรุณาพระศกไทย คือจอมใจแห่งปวงราชนาถภูธร เชิญไตรรัตน์เทวันมั่นรักษา พระราชาเลิศทศพิธอดิศร สถิตคู่ธานีนิรันดร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสุรศรีกิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ผู้บริหารข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ